ไปจ้ะ พาไปดูจ้ะ อันนี้นะคะ เห็ดนางรมเทาหรือนางรมดำนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า หน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองนะคะ <coughs> หน้าแรกเราเก็บไปละ เก็บไปเกือบเกือบจะครึ่งเดือนแล้วค่ะ เกือบจะครึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้หน้าสองก็ทยอยมาให้ได้เก็บหลายวันละนะคะ หลายวันละ ถ้าเป็นช่วงเห็ดหน้าที่สองหรือปากที่สองเนี่ยค่ะ เขาจะทยอยมานะ เขาจะทยอยมานะ ไม่ได้มาพร้อมกันเหมือนชุดแรกนะคะ เหมือนหน้าแรก ถ้าเกิดว่าในกรณีอย่างหน้าแรกเนี้ยค่ะ เราเปิดพร้อมกันปุ๊บนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกันนะคะ ใช้ใช้เวลาในการเก็บ เก็บดอกของเขาเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเนาะ เขาก็จะทยอยออกนะ ช่วงแรกมันก็จะได้เยอะ นะจ๊ะ ช่วงแรกมันก็จะได้เยอะ ถ้าใครที่ดูแลนะคะ ถ้าใครที่ดูแลดีเนาะ ควบคุมอุณหภูมิได้ดี สภาพอากาศดีนะ ข้างใน อ่า ข้างในโรงเนี่ยอากาศถ่ายเทดี อุณหภูมิ ดี เย็น แล้วก็ชื้นได้ตามความเหมาะสมของ ของที่เห็ดเขาชอบเนาะ นั่นแหละ เขาก็จะอ่า ออกมาพร้อมกันนะ ออกมาพร้อมกัน แล้วก็ได้น้ำหนักที่ดีนะ ตามส่วนที่จะเป็นเนาะ แต่ในช่วงหลังจากที่เราเก็บเนี่ย หลังจากที่เราเก็บ อ่า หน้าแรกไปแล้วเนี่ยค่ะ หน้าที่สองเนี่ย หลังจากที่เราเก็บไปนะคะ เขาก็จะทำการพักหน้าก้อนเขา คือเหมือนเขาจะสะสมอาหาร สะสมอาหารเพื่อผลิตดอกใหม่ให้เราเนี่ย ก็ปกติเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณนู่นนะคะ ห้าถึงสิบ กว่าวันเลย ห้าถึงสิบสี่ วันนะคะ ห้าวันถึงสิบสี่ วัน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของก้อนและสภาพอากาศนะ ขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของก้อนแล้วก็สภาพอากาศของแต่ละโรงเรือนนะ เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเห็ดมันจะออกประมาณ ห้า วันก็ออก สาม วันก็ออกไม่นะจ๊ะ มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติล้วนๆเนาะ ธรรมชาติที่ อ่า ธรรมชาติ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพอากาศแวดล้อมนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศดีไม่ร้อนเนาะ ไม่ร้อนนะคะ มีฝนความชื้นได้อะไรได้ เขาก็จะออกไว แต่ถ้าในกรณีที่เป็นหน้าร้อนนะ หน้าร้อนหรือว่าอากาศสภาพอากาศแปรปรวนนะ เหมือนช่วงที่ผ่านมา เขาก็จะพักหน้าก้อนนานหน่อยนะจ๊ะ พักหน้าก้อนนานหน่อยประมาณ สิบ ถึงสิบสี่ วันได้ แต่เขาก็จะทยอยออกเรื่อยๆนะ เขาก็จะทยอยออกเรื่อยๆนะ นี่ ถ้าใครที่ สนใจเห็ดหรือจะทำเห็ดเนี่ย ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจเห็ดก่อน ธรรมชาติของเห็ดก่อน นะ เข้าใจธรรมชาติของเห็ดก่อน ถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติของเห็ดเนี่ย เราจะรู้สึก อุ๊ย ทำไมนานจัง อะไรเงี้ย ทำไมนานจัง เห็ดกว่าจะออก ทำไมช้าจัง นั่นนี่นู่น อะไรเงี้ย นะคะเห็ดก็จะออกทำไมช้าจังมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าก้อนเชื้อเห็ดเต็มเนี่ย ก้อนเชื้อเห็ดเต็มความชื้นดีอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มานะถ้าเขาได้มาหน้าสองแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม น้องจะเล็กๆอยู่ในปากเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ลานะอันนี้คือเห็ดที่กำลังอ่ากำลังสะสมอาหารเพื่อเป็นดอกเห็ดเนาะนี่เห็นไหมทุกคน เนี่ย เขาก็จะเริ่มมาละเริ่มมาให้ได้เก็บนะฮะเริ่มมาให้ได้เก็บแต่ถามว่าจะได้เก็บเยอะเหมือนปากแรกไหมตอบได้เลยว่าไม่ เนาะตอบได้เลยว่าไม่พูดตรงๆไม่ขายฝันไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ พูดตรงๆเลยมันจะไม่แต่มันจะทยอยมาเรื่อยๆมีให้เก็บทุกวันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศว่าจะให้เก็บมากเก็บน้อยขึ้นอยู่กับการดูแลนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม น้องออกมาแรกๆก็จะนี่ น่ารักน่ารักนี่ นะจ๊ะ ก็จะให้ดู โรงนี้จะมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ก้อนเนาะ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน เห็นไหม ก็จะได้แหละวันหนึ่งเมื่ออย่างเมื่อเช้าโรงนี้ก็ได้ได้ประมาณสิบ สิบกิโลได้อยู่นะฮะ ได้ประมาณสิบกิโล เนาะ แต่ต้องคอยดูพรุ่งนี้ว่า <laughs> กว่าน้องจะโตเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะฮะน่าจะได้ประมาณเดียวกัน เห็นไหม นี่ ให้ดูเลยนะฮะให้ดูเลย <coughs> อันนี้ก็เริ่มมาเริ่มมานะจ๊ะ นี่ให้ดู สภาพโดยรวมเนาะ นี่ เห็นไหมดูหลังคา <laughs> สภาพหลังคาของเรา โอเค อันนี้เราใช้สแลนที่คุมโรงนะคะ คุมโรงเนี่ยเราจะใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คุมโรงเนี่ยเราจะใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการคุมโรงนี่ ปล่อยอย่างนี้ ข้างบนก็จะใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าที่ไหนที่มันไม่มีต้นไม้หรือแดดจัดๆเนี่ยเราจะคุมสองชั้นนะคะคุมสองชั้น แล้วก็ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยเราจะใช้คาช่วยเสริมอย่างนี้นะอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะถ้าเกิด อย่างเงี้ยทุกคนก็คิดว่าน่าจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้คาหมดล่ะ ทำไมไม่ใช้หญ้าคาหมด อ่าฮะ หนึ่งถ้าใช้หญ้าคาหมดนะคะหญ้าคามันมีอายุได้ไม่นาน เนาะอายุการใช้งานมันเนี่ยถ้าโดนแดดโดนฝนโดนแดดโดนฝนเนี่ยอายุการใช้งานของเขาจะไม่นานนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรา เราประยุกต์เนาะ <laughs> ประยุกต์ใช้เนาะ ช่วงข้างหลังเนี่ยค่ะที่ทุกคนเห็นนี่นี่เนาะ ปกติเนี่ย ที่เราไม่มุงเนี่ยเพราะว่าหลังโรงตรงฝั่งนี้ จะเป็นต้นไม้ทางนั้นนะคะตรงนี้มันก็จะมีร่ม เราก็จะมุงเฉพาะตรงที่แดดส่องระหว่างวันกับตอนช่วงเย็นนะฮะเยอะๆหนักๆก็จะเอาคาใส่คาใส่ใต้ข้างล่างนี้ข้างล่างพยางข้างล่างสแลนอีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราใส่คาข้างบนหมดเลยเงี้ยมันก็จะร้อนเออมันก็จะเย็นนะเย็นดีแต่ถามว่าความอดทนของคาเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน อันนี้เราก็จะอาศัยยืดอายุการใช้คาเนี่ยให้นานเนาะให้นานที่สุดนะฮะเพราะว่าโรงเรือนของเราเนี่ย โครงสร้างแทบจะทั้งหมดเนี่ย เป็นไม้แล้วก็ไม้ไผ่นะฮะมีเหล็ก เป็นบางส่วนนะฮะแต่ถ้าจะจะให้ดีนะถ้าเป็น ถ้าจะให้แนะนำเนี่ย จะให้แนะนำว่า ถ้าทำโรงเรือนแบบนี้นะคะ เสาเนี่ยควรใช้เสาปูนจะดีกว่าเพราะว่าเสาเหล็กเนี่ยเวลาโดนน้ำเนี่ยอีตรงขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสนิมพอเป็นสนิมเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณ แปดเก้า ปี แปดเก้า ปีประมาณนั้นนะเพราะว่าโรงนี้อยู่ได้ประมาณประมาณนั้นนะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่ง ตรงขาเนี่ย ขาเหล็กเนี่ยเวลาเขาโดนน้ำอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดการผุเนาะผุแล้วทีนี้ เหล็กมันกร่อนมันก็จะหักนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครคิดจะทำโรงเรือนที่แบบว่าโครงสร้างดีเนี่ยใช้เป็นเสาปูนนะแนะนำเป็นเสาปูนเนาะ โอเคอันนี้ก็ โอเคให้ดูคร่าวๆอันนี้คือเห็ด หน้าสองที่เก็บมาละเกือบอาทิตย์ละ นะฮะเก็บมาละทยอยเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะเยอะจะน้อยก็ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเนาะอันนี้ นะ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปละ